เห็นไหม
แบบคือ
อีหยังก่อ
มาอินเนอร์
ใส่คือแห้ง
ไม่เหมือน
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็กำลังจะเตรียมตัวไปซื้อของกันพี่น้องคะ เพราะว่าวันนี้งานที่ปราจีนนิลุยไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าเขาจะไปซื้อของ เฮ็ดกิจกรรมมีตติ้งพี่น้องคะ เทิงไปซื้อชุดมาให้ลูกๆโชว์ เฮ็ดโชว์ใหญ่ใหม่ เพื่อที่จะแบบว่า FC ที่จะมามีตติ้งที่จะได้เบิ่งนะคะ เราจะไปซื้อชุด ซื้ออุปกรณ์ในการเล่นเกม แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ในงานมีตติ้ง แล้วก็จะไปเตรียมสถานที่นะคะ มากับพี่เล่พลขับ แล้วก็น้องแดนเซอร์สองคนไปซื้อของไปถือของ
จิกตัวไว้ปะ จิกตัวไว้
หนุ่มผมยาวกับสาวผมสั้น จิกโตไว้ซื้อของ เพราะว่าสิเอาไปลองชุดนำ ก็เลยได้เอาอันเกียบไว้นำ ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่ง ไปซื้อของกับไปลองชุดนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเด็กใหม่ไว้ เพราะว่าเด็กคนเก่าๆนะเขาเต้นโชว์ได้ ก็เลยให้เขาไปขึ้นแสดง วันนี้ก็เต็มวงเหมือนเดิมนะคะ ที่ปราจีนนะคะ แต่ว่ามีแค่สี่คนนี่บ่ได้ไปเด้อพี่น้อง เพราะว่าจะไปเตรียม มื้ออื่นเจอกันเลยนะคะ งานมีตติ้งแสงทองฟินแลนด์ ครั้งที่ 1 ที่เราจัดที่กรุงเทพนะคะ แต่ว่าถ้ารวมนับอยู่บ้านแล้วก็ประมาณครั้งที่ 3 แล้วแม่นบ่ล่ะ ครั้งที่ 3 นะคะ ผู้ใดบ่ทันได้จองตั๋วจองหยังก็คือยังจองได้อยู่นะคะ ไปเจอกันที่งานมีตติ้งนะคะ เฮ็ดกิจกรรม เล่นเกม มีอาหาร มีเครื่องดื่ม แล้วก็มีงานแสดงโชว์ให้ดูนะคะ งานเริ่มประมาณ 4 โมงแลงเป็นต้นไปจนมาฮอด 6 ทุ่มนะคะ 5 โมง 5 โมง 4 โมง 5 โมงมาลงทะเบียนได้เลยนะคะ ก็เจอกันนะคะ งานมีตติ้งแสงทองฟินแลนด์ วันนี้เราจะไปซื้ออะไรได้อะไรบ้าง เรามาดูกันจ้า ก่อนไปนะคะ เราก็มาเติมพลังก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ ไข่เจียวอร่อยสุด
ผักอลังการ
ค่ะตอนนี้เราก็มาเลือกชุดแล้วพี่น้องคะ
ไม่เล็ก
ร้านประจำนะคะ เพราะว่าเราสั่งทำประจำ
อันนี้เล็ก อันนี้เล็ก
<laughs> เล็กใช่ไหม มันมีตัวใหญ่ไหมคะ ดูไซส์ใหญ่ให้หน่อย
ไซส์ใหญ่เนี่ยลูกเอ้ย
มันมีตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยพวกนี้
อันนี้เอ
เบิ่งผู้มาล่อง เอาผู้มาล่องกับเอาผู้
หุ่นชะนีอะเนาะเอามาลอง
ขั้นอัน
ใส่แบบ
เอ็มกับอัน ทีมใส่บไดโทษอีเมทิวเดอร์
บ่ละเนาะ
ไว้ที่เป็นคนล่องไห้นะคะ
เจ้าคือบ่ลอง
อุ้ย มันบูบีแม่
บ่ได้บูลลี่มัน หุ่นเท่าๆกันเนาะ
เอา เหรอ นี่นะคะ เราได้สีเขียว
โชว์นี้ต้องปังแน่นอนนะคะ รอดูนะคะ โชว์นี้ต้องปังแน่นอน ลงทุน ทุ่มทุนซ้อม ทุ่มทุนสร้าง
อันนี้ใหญ่
ทุ่มทุนซื้อสุดให้ใหม่เลยพี่น้อง เพื่อโชว์ที่จะแบบว่า
สำคัญเป้า
ให้ FC ได้แบบว่า
เออคนใส่
เบิงแล้วมีความสุขเบิงแล้วสะใจในงานโชว์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยทุ่มทุน ทุ่มทุนจริง ๆ ค่ะ มาเจอกันเลยครับ แสงทองได้ไหมตัวนี้
อันนี้ได้อันนี้ไซส์ M
M ใช่ไหม ก็ให้ M เล็กก็ได้ถ้าคนอื่นใส่ไม่ได้ เพราะว่าพวกนี้มันใหญ่หมดอยู่ใช่ไหม
ใหญ่อยู่
โอเค สุดสวยแห้งพี่น้อง อันนี้เป็นร้านประจำปกติแพรวพราวกับนิลุยก็มาสั่งกับป้า ถ้าก่อนจะเปิดวงก็จะสั่งพวก bodysuit พวกอะไรก็จะมาสั่งตรงนี้ตลอดนะ ป้าแล้วก็ว่าง่าย เหมือนร้านกันเอง <laughs> มันโดดไงลูก มันต้องชมพูนี้มันถึงจะไปด้วยกัน
มันไม่เข้ากันไอ้นั่นมันดำลูกเออจริงมันโดด
ล่อเบิงเด้อพี่น้องล่อเบิงโชว์นี่ว่า เราจะรังสรรค์โชว์ออกมาเป็นยังไงบ้าง เออรังสรรค์โชว์ออกมาจะเป็นยังไงจะสวยงามขนาดไหน
สรุปแล้วเขาใส่ไม่ได้ค่ะเสร็จแมทธิว
จะม่วนขนาดไหน
ทำไมเหรอ
กับแพรรี่
เธอก็เลือกสิ
เออ
เลือกชุดไปใหม่เลยที่มันเป็น มีหางมีอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะมันยาวอ่ะ
โอ้ยสุดมันบอได้ยาวขาเธอสั่น
เจ้าบูลีนี่
นี่
บอได้บูลี
เห็นไหมล่ะไม่เห็นดูสิขนาดยืนเทียบชุดยังยาวกว่าหนูเลย
ขนาดสุดนี้ไปก็สิบ่ได้อันนี้ดอกก็สิบ่ได้ย่างดีดอก
สิไปว่าสุดสิไปว่าสุดยาวกว่าคนจับของ กูหลังยาง
เราใส่ขนได้ไหมใส่กระเป๋า
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามา เบิ่งว่าเขาสิได้หยังแน่พี่น้องมื้อนี้ เอาสีขาวมาใส่ให้นางดูหน่อย
เอาเดี๋ยวมาหลอกเว้ยมันสั่นเอ็มพายไป
เอาสีไปใส่มืออื่นง่ายพอดี
อันนี้เป็นอะไรนะมาจากไหนคะ มานี่จะเป็น
เดี๋ยวเพิ่นกำลัง
อันนี้เป็นลูกค้าอินเตอร์มานะคะ
ใส่
มาจากประเทศอะไรคะ Hello
ฮัลโหล
Hello
อะไร
Where you from?
Where you from? You come from เวียดนาม
เวียดนาม เวียดนาม
เดี๋ยวใส่สีขาวเบิ่งแป๊บนึง
โอ้ยสีขาวแบบงาม เด่น นี่ โอ้ยกับเจ้าหญิงฟูเส้น
บรรยากาศดีมากเลยฉันชอบ
เจ้าหญิงฟูเส้น
เออสวยสวย
นี่แม่เป็นตะตึกแฮดีครับนี่
อะไรนะ
ล่าสุดจะไปหาตึก
ตึงแพง
งง
เออสีขาวก็สวย
เออสีขาวก็สวยมันต้องแต่งหน้าฟอนะ
ฟูเส้นสวยตั้งแต่ไหน
ใช่
คริสต์มาส
งาม
อันนี้มันรุ่นยาว3 เซน
อืม
สวย
ตัวนี้
สวยนะผู้ชายนี่สวยกว่ามึงอีก
ตัวนี้ไม่แพงตัวนี้2,200
สรุปเรามึงเสียวสีขาวบ่
มึงเลือกให้กูเอา
อันนี้
คันว่างามก็คือ
สีขาว
ต้องเอาสีนี่เพราะว่ามันตีส่งแล้ว สีขาวนี่มันเป็นวิกตรงซื่อๆไง
มีธรรมดา
หยิก จะหยิกนี่
แต่ถ้าตัวที่ฉันใส่อันแรกนี่มันตีส่งแล้วก็คือใส่ก็คือเป็นส่งได้เลย
นี่
นี่มีทรงมีทรง
อันนี้น้องเขาก็น่าจะใส่
เดี๋ยว
อยากได้เว้ย
เดี๋ยวใส่ให้ดูอีก
ขาวเบิ่งอีกส่งหนึ่ง
สีขาวงามจ้า
สีขาวเท่าไหร่คะ
2,200
2,200
ไม่แต่อันเนี้ย
เอามาทั้งสองอันรถให้หนู
รถเธอดู
สองอัน5,000
สองอันนะ
ไม่อย่าลด
เดี๋ยวลดทีเดียวเดี๋ยวลดทีเดียว เดี๋ยวลดทีเดียวเดี๋ยวลดให้ทีเดียว
แม่หนูซื้อกับแม่ตลอดเลย
จำได้ค่ะ
ไม่ได้ไปหนูยังซื้อ
แม่ก็ดู Facebook ของหนูตลอดจ้ารอดูอีสีดำที่เอาไปที่สีน้ำตาลอ่ะยังไม่เห็นเลย
หนูยังไม่ได้ใส่เลย
เหรอแม่รอดู
เพราะว่าไอ้รถน่ะมันหนูกลัวเอาไปแล้วมันจะพัง
อ๋อใช่ใช่อันนั้นต้องดูแต่ถ้าไอ้พวกปูปูอย่างเงี้ยดูแลง่ายแต่
เอามาคือแต่ส้ม
อันนี้ต้องเป็นเขา
มาดาม
เป็นอันนี้ก็
มาดามมาดามแบบคือแบบคืออะไรนี่
แพรวๆใส่ได้
อันนี้แบบคืออย่าง
เพราะว่าน้องเขา
อะไร
แบบคือเจยูเลยอันนี้
เห็นไหม
แบบคือ
อีหยังก่อ
มา inner
มึงใส่คือแห้ง
คืออีหลีตัวนี้สวยอยู่ใช่คือ
จริงจริง
สวยตัวนี้ก็สวย
เลิศเลิศมึงเอาตัวนี้
ใส่เป็นพิธีก่อนมืออื่นเบิดมือนี่บ่
ตัวอยู่ในห้องเอด้วยล่ะ
ให้มึงเอากูซื้อให้มึง
โอ้เอา
กูซื้อให้มึงเอานี่เอา3 บาทเลยนี่
เออเอา
จบพร้อมโอน
สวย
หนูสิโอนจ่ายดอก
กูซื้อให้มึงเด้ออันนี้เด้อ
เข้าไหม
สวยอยู่
แต่งหน้าขึ้นเลยอ่ะ
สวย
สวยอยู่นะ
เราหน้ามาไหมล่ะ
ก็สวยแล้วหนาน
เนี่ยแล้วตัวสุดท้าย
มึงสุดท้ายซื้อไฟในเด้อ
อย่าน้อยใจ
ชุดมันก็มีมันมีแต่ชุด
ชุดสิขึ้นไปเบิ่งแพทที่น้ำอยู่นี่มันมีแต่สุดเธอทาฉันอยากได้สุดสามารถให้นางแต่ว่าฉันได้อันผ่าคุ้มแบบยาวๆแบบ เวอร์ว่างฉันได้แล้วแต่ว่ายังชุด
ขาคุ้มมันก็เป็น
เขาใส่
ใส่
มันคือคนคู่แท้
ไม่ตรงนี้เราทำเองก็ได้เรามีหน้าม้าอยู่ไม่ยาก
มันคือคู่เป็นสีแท้
ไม่เหมือน
แต่ว่าอันซื้ออันนั้นไม่แน่ตัวนึง
แต่คาดผม
วิกที่ติดหมวกอ่ะวิกที่ติดหมวกอ่ะ
นี่ไง
ติดหมวก
นี่ดี
ไม่ใช่วิกติดหมวกนี่นี่นี่
วิกที่มันติดหมวกแก๊ปนะ
นี่นี่นี่
ตอนนี้หมวกแก๊ป
วิกที่มันติดหมวกด้วยเหรอ
นั่นแหละ
ใช่
นี่ไง
นี่แหละ
สีขาวไหม
สรุปอันนี้เอาขาวเลย
ขาวเอาค่ะนางเอาขาว
สามอันนี้เอาหมดเลย
ไม่จะเอาให้มันขึ้นเวทีด้วยได้นะมา
เอาขึ้นเวทีได้
อันนี้ไหม
มันต้องเป็นหมวกสไตล์ส้ม
อ๋อเหลือสีเทาอันเดียวหมวกแก๊ปเหลืออันเดียว
เหลืออันเดียว
เบิร์ดแหละเบิร์ดแหละเบิร์ดราคา
มีแต่สีเทามันเบิดแล้ว
ใส่เที่ยว
อ๋อเบิร์ดแล้ว
อ๋อไม่มีแต่สีนี่
คืออยู่เลย
แจ็คบาทเนี่ยแจ็คบาทเนี่ย
เท่าไหร่คะเนี่ย
โอ้ย299
299เอง
299 บาท
คนอื่นขาย399
เอากระเทียมให้หนูหมดนะ
ได้
ดู ถืกกะสิขอแถมโลด
เอาให้
ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คือแบบไปหลายที่มาก เอาไปใส่รถแล้วสองรอบ
เอาไปใส่รถแล้ว อันนี้แค่ 20% อยู่บนรถ 80% ครับ
ตั้งซื้อสุดๆ ไปผู้ใหญ่บ้านนำพี่น้องกันเลย ซื้อหลายอย่างหลายแนวนะคะ ก็ตอนนี้ก็เราก็ซื้อเสร็จแล้ว แล้วก็จะไปสุบรรณฮอต่อนะคะ ล่าสุดขี่ฮอดรถตุกๆ พี่น้องค่ะ ขี่รถตุกๆ มาปวดขา ผ่านมาตอนนี้ที่น้ำพุ่น ไปข้ามย่าง ส่วนสิย่างข้ามทางข้ามสะพานหลายย่างมาพี้อีก ข้อยก็เลยขี่ตุกๆ มานะคะ แบบสวีวีวีมาเมื่อกี้นี้ มากับลูกๆ นะคะ พวกถือของ ก็ถือของวนไป เอาเด็กใหม่มาถือของรับน้องเด็กใหม่ เพราะมันสิใจออกแล้วบ่ แม่พามารับน้อง แม่พามารับน้องย่างซื้อของ ว่ามันสิใจออกแล้วบ่
ย่างหาขาวๆ คนดี
ย่างไป
ย่างตามกับว่าทัน
ย่างนับจากกับว่าทัน
ซื้อของนะ ตอนนี้เราก็ซื้อเสร็จแล้ว พวกชุดโชว์ พวกอย่างคือลงใหม่หมด หมดเยอะมากนะ จะบอกไว้ก่อนนะคะ แพรวพราวนะคะ พูดถึง ฝากถึงแพรวพราวนะคะ หมดเยอะมากนะคะ เพราะว่าชุดโชว์ที่จะไปโชว์นะ ซื้อให้ใหม่เบิดพี่น้อง พวกนางโชว์ ซื้อให้ใหม่เบิดเลยนะคะ รอดูความเป๊ะปังอลังการความสวยงามของพรุ่งนี้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อตั๋วมีตติ้งต้องซื้อแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีกิจกรรมมากมายเลยจ้า พี่น้อง เดี๋ยวเราไปฮอกันต่อเลยจ้า